ฟัน สาม แบบต่อไปนี้ไม่ควรจัดฟัน แบบแรกนะคะก็คือฟันโยกค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าโยกเยอะหรือโยกน้อยเนาะ โยกน้อยๆมันอาจจะเป็นไม่ได้ที่จะจัดได้นะคะ รักษาโรคเหงือกก่อนอะไรเงี้ย แต่ถ้าโยกเยอะๆแล้วเนี่ยต้องเอ็กซเรย์ดูแหละว่ารากฟันเนี่ยมันอยู่ในกระดูกเพียงพอต่อการจัดฟันหรือเปล่า ที่คลินิกก็จะเอ็กซเรย์ตัว panoramic ให้ ถ้าไม่มีกระดูกฟันโยกอันเนี้ยก็คือจะจัดไม่ได้เลย มีโอกาสที่สุดท้ายแล้วฟันซี่นั้นมันก็จะหลุดออกไปอยู่ดี ก็ไม่ควรจัดนะคะ อันที่สองก็คือฟันที่ยังไม่ได้เคลียร์ การเคลียร์เนี่ยมันมีหลายอัน อันแรกก็คือพวกแบบฟันผุอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราไปติดเครื่องมือบนฟันผุไปเลย มันมีโอกาสที่จะผุต่อเนื่อง อาจจะรักษาไม่ได้ ต้องถอนทิ้ง หรือว่าฟันซี่นั้นมันเคยมีอาการปวดมาก่อน แล้วคนไข้เนี่ยไม่ทำการเคลียร์ให้เรียบร้อยนะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษารากฟันหรือว่าการทำครอบเนี่ย ก็มีโอกาสที่ฟันซี่นั้นถ้าติดเครื่องมือไป ก็จะปวดบวมเป็นหนองขึ้นมา ถ้าทำตาม step ปกติก็ควรจะตรวจวางแผนในการปรึกษาจัดฟันก่อนว่าแผนของเราเป็นยังไง ต้องถอนฟันซี่ไหน ควรอุดฟันซี่ไหนบ้าง ต่อมาเราก็ควรจะเคลียร์ช่องปากให้สุขภาพช่องปากเราเนี่ยเป็นปกติก่อนนะคะ ที่เราจะเริ่มจัดฟัน เพราะว่าการมีอุปกรณ์จัดฟันไม่ว่าจะเป็นการจัดฟันเหล็กหรือการจัดฟันใสเนี่ยมันก็ส่งผลให้การทำความสะอาดมันยากขึ้นทำให้สุขภาพช่องปากเราเนี่ยอาจจะแย่ลงถ้าเราไม่เคลียร์ให้เป็นปกติก่อน ส่วนอันสุดท้ายก็คือฟันที่ไม่มีปัญหาค่ะ มีหลายคนก็แบบชอบเข้ามาถามในคอมเมนต์บ่อยมากว่าแบบฟันไม่มีปัญหาจัดได้ไหม การจัดฟันเนี่ยมันเป็นการจัดเพื่อที่จะแก้ปัญหานะ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อนเกหรือว่าฟันหักแต่ถ้าฟันที่ไม่มีปัญหาไปติดเครื่องมือ มันเป็นการเคลื่อนฟันที่ไม่จำเป็น คือถ้าฟันปกติสวยๆดีอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ได้มีอะไรกังวล แล้วอยากยิ้มเห็นเหล็กเนี่ยแฟชั่นหน่อยเป็นรีเทนเนอร์โลหะอะไรเงี้ยก็ยังดีกว่าที่เราไปติดเครื่องมือโดยที่ไม่จำเป็นนะ ถ้าเกิดใครฟันไม่มีปัญหาไม่เป็นไรเลย ไม่แนะนำให้ติดเหล็กเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นติดเหล็กด้วยหมอฟัน โดยเฉพาะยิ่งแฟชั่นคือไม่แนะนำสุดๆ เพราะว่านอกจากที่จะเคลื่อนไปโดยที่ไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ย สุขภาพช่องปากของเราอาจจะแย่ลง ก็อาจจะทำให้ฟันเราแบบล้ม หรือไม่ก็แบบบางทีเป็นหน้ากระดานตรงๆอย่างเงี้ย สุดท้ายก็คือต้องเสียเงินเยอะกว่าเดิมเพื่อที่จะมาจัดฟันปกติเพื่อแก้ไขนั่นเองค่ะ
ก็เช่นเดิมนะ ถ้าเกิดใครอยากมาปรึกษาจัดฟันที่ทูธลักษณ์มันก็ยินดีนะคะ สามารถมาได้ทั้งสองสาขาเลย จะมีคุณหมอที่รับจัดฟันเนี่ยเข้าทุกวันเลยนะคะ ใครสะดวกบ้านเขียวไปตาม ไอ ดี นี้ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ทูธลักษณ์กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ